เฮ้ยเฮ้ยเอาใครจะได้ก่อนใครจะได้ก่อน
เป่าไปเดินแล้ว
โอ้ โหกระเด็นกระดอน <laughs> ปลาวัดก็โดดเลย
เดินแบบ
เฮ้ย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 หมิวโดนหมิวโดนโดนเหมือนกัน ปลาหมอ
อุ้ยสวย มันใหญ่
โอ้โหสุดยอดไอ้แดงๆตรงปลาหมอนี่เลือดปลาใช่ไหม
เลือดเลือดหนูนั่นแหละ <laughs> โดนทิ่ม
<laughs> โอ้โหสุดยอด
หน้าเตอะเลยพี่ดูดิเนี่ย
อืมกวนมาก
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้เราจะมาตกทุ่นโฟมค่ะตกหาปลาหมอ
อืม ที่นี่หมายเป็นไง
หมายอันนี้นะคะมันเป็นแบบว่า น้ำเคยท่วมไปแล้วปลาหมอมันมาตกแอ่งเห็นไหมืสังเกต
อ ม
มันจะอยู่ตามบัวตามแบบกอปือปะ
อือฮึ
นั่นแหละ
วันนี้ก็กะว่าจะมาสปิวทุ่นโฟม
ค่ะ
นะเตรียมเหยื่อมาแล้วไป กินอาหารปลาซะแล้ว วันนี้ใช้ติ้งขนมปังนิดหน่อยครับแล้วก็หุ้มด้วยไฮเกรดจินามณีนะฮะ เมื่อกี้อ่อยไปกำแล้ว
โอ้ไม่ตรงอ่ะ ไม่เหมือนปลา
อันนี้ลายตื้นเหรอ
อืมไม่รูด
เห็นเหยื่อเลยนะ โบ๊ะ
อืม
ดูสิสองคนนี้ใครจะได้ก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นปลาอะไร
ปลาสลิดหมิว
ใช่
เฮ้ยหรือปลาหมอ
ไฮสวยด้วย เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่มันมันมันอยู่เหมือนปลาสลิดอะปลาสลิดโอ้โหถ้าปลาสลิดนี่หนาเตอะเลยนะ
ใช่อ้วนเลยอ่ะ
เชื่อไหมถ้าเรามาตกปลาสลิดมันก็ไม่กิน
ใช่ อ้าวแล้วทุ่นจมอย่างเนี้ยมองไม่เห็น
หือนี่
โอ้โห้
ของแท มาแล้วหนึ่งแต้มครับเป็นของน้องเปาฮะเป็นปลาหมอนะตามที่เราต้องการเลย นี่ปลาหมอบ่อแบบนี้นะครับตัวดำปีเลยฮะอยู่ใต้บัว เฮ้ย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 หมิวโดนหมิวโดนโดนเหมือนกัน ปลาหมอ
อุ้ยสวย มันใหญ่
นี่มาทีหลังแต่ใหญ่กว่านะฮะ อย่างนี้ชูชีได้เนื้อเลยครับอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยตอนแล้วตอนแล้ว
แต่มันชอบอยู่ที่รกๆด้วยนะ
อืม สวยอยู่ปะแจ๋ว
อย่าหลุดนะ
อืมล้วงมาจากในบ้านมาเลยครับ
อุ้ยตัวเหลืองอ่อย ตัวเหลืองอ่อยเลย
ละตัวโอ้ยไอตัวนี้เหลืองทองเลยอะ
อุ้ย หัวดูดิมันอยู่แบบในหญ้าในอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไหนเทียบมือดิใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกป่ะ
ใหญ่สมบูรณ์มากอะโหดูตัวแล้วจับหัวมา
โอ้โหสุดยอดไอ้แดงๆตรงปลาหมอนี่เลือดปลาใช่ไหม
เลือดเลือดหนูนั่นแหละ <laughs> โดนทิ่ม
<laughs> โอ้โหสุดยอด
หน้าเตอะเลยพี่ดูดิเนี่ย
อืมอ้วนมาก ย้ายใหม่ครับย้ายใหม่ เคยเลี้ยงไหม
เคย อ่างหน้าบ้านเนี่ย
มันมีหลายสายพันธุ์นะ
อ่างหน้าบ้านพี่เจเลี้ยงมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเอาใครจะได้ก่อนใครจะได้ก่อน
เป่าไปเดินแล้ว
โอ้ โหกระเด็นกระดอน <laughs> ปลาวัดกระโดดเลย
เดินแบบ
สองสองแล้วนะจ๊ะ
นี่ครับการตกปลาหมอแบบนี้นี่ถือว่าเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ใครที่แบบว่าลูกๆหลานๆนะครับอยากจะตกปลานะครับ ตกปลาหมอเนี่ยแหละฮะ ไม่ยากไม่ง่าย เอาไว้ฝึกสมาธิได้เลยครับ สมาธินี่คือเอาไว้จ้องทุ่นฮะ เป็นการฝึกการอดทนการรอคอย ชิงไหวชิงพริบครับวัดตอนไหนถึงจะได้ปลา โอ้โหในกล้องนี่เห็นไหมฮะ เอฟ ซี นั่นน่ะฝูงปลาสลิดครับเมื่อกี้ปลาหมอกระโดดขึ้นมา ฝูงแตก พอมาตกปลาหมอปลาสลิดก็มายั่ว เสียดายไม่มีครับหมูนะ
ตอนนี้กี่โมงอะ
ปั๊บ
อุ้ย
เอาหลุด
เนี่ยมันชอบพันน่ะ
อะไรอ่ะเป็นไร
พันอะวัดว่าวมา
ระหว่างปลาหมอกับปลาสลิดนี่เราชอบปลาอะไรมากกว่ากันเวลากินอ่ะ
เพื่อน กินเหรอ
อืม
ทั้งคู่เลย
ชอบทั้งคู่เลย
ใช่
ปลาสลิดที่ชอบนี่เมนูอะไร
ทอด
แดดเดียวเหรออ๋อแล้วมาทอดกินกับน้ำเอ่อกินกับข้าว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ทอด ใช่ค่ะ
แล้วปลาหมอล่ะ
ปลาหมอเอามาย่าง
ทาเกลือ
ใช่
กินกับน้ำจิ้มอย่างเงี้ยนะ
ใช่กินกับ
อืม
พริกปลา
อร่อยทั้งคู่
น้ำพริก ใช่ ไปแล้วปลาหมอแน่ปลาหมอแน่เข้าไปเงี้ย สวย เก็บสายหน่อยอุ้ย หัว
โอ้โห
นี่ไง นี่ไงบอกแล้วปลาหมอ อย่าเด้ออย่าหลุดเด้อโอ้โห
อืม ตัวนี้หนักมาก
เนี่ยมันต้องอยู่รกๆแบบนี้แหละ
ใช้อย่างนี้นะสองสามตัวนะอยู่ในจานนี่พอดีเลย
ปลาหมอ เนื้อเน้นๆค่ะ
อืมฉู่ฉี่ทำ
หวานเจี๊ยบแน่นอน
แกงราดนะมันมันหวานหวานคือน้ำลายทำไม
หิว โอ้โหตัวใหญ่นะลูกค้าไตแล้วนะ
อืม
ถ้าต่อแบบนี้ไม่ใช่ปลาหมอ เราก็จะเอาขึ้นนะคะแล้วก็ขยับหมายใหม่
แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ มันต้องตอดแล้วก็ค่อยๆลากไปข้างหน้าเฮ้ยนี่นี่นี่มีโอกาส
มีลุ้นครับอันนี้มีลุ้นครับ
สวยจัด เก็บสายหน่อย อุ้ยมันกระดิก ไปดิเฮ้ย
ปลาหมอในฝูงปลาสลิดครับ
เกือบหัก
แบบนี้เหรอ
เกือบหัก โอ้ยมันชอบพันนะพอมันถึงพันนะไอ้สายพีอีใช่ปะ
เอ้ย มาไงอะเปา
โอ้
เออเท่าไหร่แล้วกี่แต้ม สามแต้มคนละสามครับตอนนี้หกแล้วฮะ อ่าตอนนี้สกอร์สามต่อสามนะครับแข่งกันดีกว่าใครได้
ตัวสุดท้าย
ตัวที่สี่ก่อนชนะ มันไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับสี่ อันนี้เราตกกันมาสองชั่วโมงฮะ
ปลาหมออยู่ไหน อยากเลี้ยงไก่แบบเนี้ย ทำเพิงเนี้ยเล็กๆอ่ะ
ทำไมถึงอยากเลี้ยงไก่
ก็อยากเลี้ยงมานานแล้วตั้งแต่อันนี้แล้วที่ทำไร่แล้ว
ไก่ไข่หรือเลี้ยงไก่เนื้อ
ไก่ไข่ค่ะ
ไข่ไข่ ไก่หนึ่งตัวไข่ได้กี่ใบ รู้ไหม
หนึ่งใบ
ฮะ
หนึ่งใบ
และกี่วันไข่ที
วันละไข่วันละใบต่อหนึ่งตัว
กี่วันไข่ที
ทุกวันไง
จริงเหรอเฮ้ยมันมันถือว่ามันผลิตไวมากเลยนะ
ใช่
ไข่ใบหนึ่งมันก็ใหญ่นะ และอะไรเกิดก่อน ปวดหัวเลย
ไก่ ไก่เกิดก่อน
อ่ะแล้วไก่เกิดมาจากไหน
ไข่ อะแล้วไข่มาจากไหน
ก็นั่นแหละอะไรเกิดก่อน
ไข่ถามไว้เอามาตบปากทีดิ
<laughs> ล่าสุดจะตบปากคนถามแล้ว มีคนเคยมาติดต่อหมิวไหมว่าแบบว่าเอออยากเป็นนักร้องไหมอยากเป็นแดนเซอร์ไหมอะไรเงี้ย
No
คือแบบเรารู้ไหมว่าเรามีพรสวรรค์มากเลยอะร้องเพราะมากเลยนะ
เพราะอะไรถึงร้องอะดิ พระเจ้าให้หนูเลือกไงระหว่างร้องเพลงเพราะก็ตกปลาเก่งหนูเลยเลือกตกปลาเก่งมาไง
อ๋อ ก็เลยเสียงเพี้ยนไปเลย
ใช่
จริงๆตกปลาฝึกได้นะเราน่าจะร้องเพราะกันดีกว่านะ
เฮ้ยมันไม่เหมือนกันของเรามันมันมีพรสวรรค์ต่างกัน
อืม
ดูหนูสิ หาผู้หญิงลุยๆแล้วหนูยากนะ
อืม
หนูแบบขอมาโดยเฉพาะเลยแบบยอมเสียงไม่ดีก็ได้ยอมพูดเหนือก็ได้
ใช่ คนคนอื่นเขาจะแบบว่าเออสะอาดสะอ้านใช่ไหมล่ะ
หนูอาจจะสกปรกนิดหน่อยแต่กินข้าวอร่อยเหมือนเดิม
<laughs> ไปเสมอแล้วกันถือว่า เอามาตกปลาทีหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบฝีมือก็ไม่ได้ต่างกันอ่ะ
ดูไซส์ครับดูไซส์ครับท่านผู้ชม
เอ้ยอะไรเขานับแต้มกันมันมาดูไซส์ทำไม
ก็ดูไซส์ปลาดิครับคือผมคัดปลาปลาเล็กตกเท่าไหร่ก็ตกได้
เขาดูจำนวน คัดปลาอะไรวัดขึ้นมายังไม่รู้เลยปลาใหญ่ปลาเล็ก
รู้
ถ้านับจำนวนปลาก็คือฝีมือเหมือนกันเลยอ่ะเท่ากันเลยอ่ะทั้งที่น้อง
พระเจ้าคือ
ตกทีหลัง
พระเจ้าคือส่งมาให้หนู โดยเฉพาะความสามารถพิสูจน์
พิเศษ
<laughs> วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลงานไฮเกตจินดามณีนี่ขนาดตกแบบปลาไม่ค่อยกินไม่ได้ไม่ได้แต่ก็ยังรอดไปได้นะคะต้องหกแต้มไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม เอาไปฉู่ฉี่ได้สองจานครับ
ใช่ค่ะ
นะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตกแบบจินดามณี
ไปเถอะไปอยู่น้ำแล้วเนี่ยไปไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย